วันนี้นะครับเรามารีวิว X-Max สามร้อย กันเรามีสามสีสามสไตล์ค่างวด สามพัน กว่าเท่านั้น
จะบอกว่า X-Max สามร้อย เนี่ยตอนนี้เป็นรถที่คนนิยมกันมาก
อ่า
นะครับด้วยความสะดวกใช้ก็ว่าได้นะ
automatic automatic
เออเครื่องยนต์แบบ automatic แล้วก็
และที่และที่สำคัญเลยคือเราเอามานี่คือเราเลือกมาให้แบบสามสีสามสไตล์เลยใครชอบสีแดงใครชอบสีขาวใครชอบสีเทา
อ่า
และ เครื่องเดิมเท่านั้นจากร้านที่ไม่ชอบนี่คือเราซื้อรถเครื่องเดิมเราไม่ซื้อรถทำเครื่อง
เนี่ยอย่างเงี้ยเครื่องเดิมขี่สบายใจแน่นอน
อ่า รับประกันเครื่องเดิมมัดโหใช้งานไปเลยสามสี่ปี
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องไปทำลงทำลูกถ้าใครอยากจะเอาไปทำก็เอาไปทำเอาแต่เราเน้นสภาพเครื่องยนต์เดิม
อ่า เครื่องเดิม
อ่ะแล้วไอ้เขาเรียกอะไรระบบเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างสเปคสเปค
อ่ะ ตัวนี้นะ X-Max สามร้อยนะมีซีซีนะหรือ
อ่า
ความจุกระบอกสูบเนี่ยสองร้อยเก้าสิบสองซีซี
สองร้อยเก้าสิบสองซีซีก็ก็เกือบสามร้อยก็จะเป็น X-Max สามร้อย อาร์ ใช่
อ่าแล้วก็แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสอง แรงม้า
อ๋อยี่สิบเจ็ดตัวกับยี่สิบแปดตัว
เกือบยี่สิบแปดตัวนี่คือสเปคเครื่องเดิมของเขานะ
น้ำหนักรถสองสองร้อยได้ไหม
ไม่ถึงพี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมเท่านั้นเอง
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แล้วก็
คนสูงร้อยห้าสิบแปดร้อยหกสิบขี่ได้ขี่ได้ปะ
ขี่ได้สบายเลยพี่
ขี่ได้สบาย
น้ำหนักตัวรถหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโลนี่ถือว่าเบามากนะ
น้ำหนักไอ้ไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณสักสิบสามลิตร
น้ำ สิบสามลิตรโดยประมาณ
อ่าสเปคประมาณนี้
ค่าเครื่องเดิมนะ
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมเนี่ยน้ำมันเนี่ยแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าอ่า
ได้สิบสามลิตร
ได้สิบสามลิตรก็ใช้สะดวกอะว่าง่าย
ร้อยห้าสิบแปดร้อยหกสิบขี่ได้แน่นอนนะเอาง่ายๆสบาย
สบายมาก
สบายเลย
จะบอกว่านี่เดี๋ยวขอโชว์หน่อยโอ้โหเอ้ย
และที่สำคัญนะรถร้านนี้ไม่ช็อปก็คือเริ่มต้นฟรีดาวน์และค่างวดอยู่สามพันกว่าทั้งหมด
อ่าเครื่องเดิมสวยๆนี่ทำไมคนถึงนิยมใช้เห็นไหม
อ่ะ
U-box โคตรใหญ่
เนี่ยเห็นไหมดูดิ
เออสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเลยเป็นหมวกกันน็อกแบบว่าเต็มใบนะ
อ่าเลี้ยวทางกันแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ใส่ใส่ได้สองใบแบบนี้เลยแล้ว
ฟรีดาวค่างวดสามพันกว่าและที่สำคัญซื้อได้ทั่วประเทศไทย
อ้าวลูกค้าเนี่ยเงินเดือนเนี่ย X-Max สามร้อย ตอนนี้ผมบอกเลยว่าออกง่ายมาก
ง่าย
ลูกค้าเนี่ยเงินเดือน หมื่นสองพัน อายุงานหกเดือนขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแล้ว
อ่ะโหไม่ต้องค้ำเลย
ไม่ต้องค้ำเลยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงด้วย X-Max สามร้อย
อ่ะ
อ่ะ
ใคร
อันนี้วิ่ง หมื่นห้าพัน อ่ะ
แต่อันเนี้ยแม่งแนะแนะนำเลยอะไรรู้ป่ะวิ่งสามพันโล
โอ้โหพี่เอ้ย
เครื่องเดิมแต่แต่งครบนะมีโช้คแต่งท่อแต่งชิวแต่งโหลดมาแบบหล่อๆเลย
อ่ะ อันนี้โหลดหน้ามาสองนิ้วนะโหลดหน้าสองนิ้วชิวแต่งเรียบร้อยแล้วก็ข้อแต่งแล้วก็มีโช้คหลังไวเลสอันนี้คือจัดตรงให้แล้ว
อ่ะ ค่างวดสามพันกว่าเหมือนกัน
ค่างวดได้สามพันกว่าวิ่ง
แต่ผมแต่ผมแนะนำก็คือรถแม่งสภาพป้ายแดงเลยนะสามพันโลนี่คือแบบโอ้โหดูดิ
เนี่ยดูเนี่ย
ความใหม่แบบของรถนี่แม่งแบบ
ใหม่
ใหม่จริง
ใหม่มาก
เออใหม่แบบ
ต้องบอกเลย
โหแบบใหม่จริงๆ
แล้วก็เนี่ยยูวง U-box เนี่ยโอ้โหพี่เอ้ย
ทำไมอ่ะ
สวยทุกคันอ่ะ
เนี่ยมีกระจกตัวกระจกเดิมให้ด้วยนะเห็นไหมดูดิแม่
รถอะรถคันนี้
อุปกรณ์เดิมครบดูภายในดิโอ้โหกิ๊บเลย
เออน่าใช้นะ
น่าใช้มาก
นะ ถึงว่าทำไมโอ้โหบนท้องถนนคนขี่กันเพียบเลยแล้วก็
โอ้โหแต่งกันเพียบ
เออเนี่ยมือสองได้ของแต่งครบ
อันนี้ก็คือเอาจัดจัดทรงไปแบบหล่อๆไปแล้ว
เรียบร้อยพร้อมใช้เลย
อ่ะแล้วมาคันที่สามเนี่ยสีเทานี่ก็สีเป็นสีที่แบบคนชอบ
อ่ะคันนี้วิ่ง เก้าพัน โลนะดาว เก้าพัน ครับค่างวดอยู่ สามพัน กว่าเหมือนกัน
ค่างวดสามพันกว่าทั้งหมดแหละอ่า
นะ ก็คือค่างวด สามพัน กว่าก็อย่างที่บอกเงินเดือน หมื่นสองพัน เนี่ยซื้อได้สบายเลย
โอ้โหมีท่อแต่งให้ด้วยนี่
นี่อันนี้ล้อแต่งเรียบร้อยแล้วก็มี
ไหนลองขี่ให้ดูได้ปะ
โอ้โหสบายมากพี่
อ่าเดี๋ยวรีวิวขี่ให้ดูหน่อยนิดนึงอ่ะตรงนี้หน่อยนิดนึง
อ่าเอานิดนึงนะ
ว่าไม่ไม่รู้จะขี่ได้เปล่า
โอ้โหสบาย ดีไม่ยกล้อให้ด้วย
นะ
เฮ้ยนะไม่ใช่ว่า
น่าไง เอาขี่ออกมาพอดีเอาขี่ออกมาเลย
ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ
อ่า
นี่ดูดู นี่เครื่องเดิมๆยังแรงขนาดนี้แล้วก็ผมจะบอกอีกอย่างว่า
อ่ะ
X-Max สามร้อยเนี่ยเป็นกุญแจ keyless นะ
นี่เลยแล้ว
อ่าเป็นกุญแจ keyless แล้วก็มี traction control เรียบร้อยแล้วด้วยนี่
อ่าง่ายๆก็คือคนสูงร้อยห้าสิบกว่าขี่ได้สบายน้ำหนักห้าสิบเนี้ย
อ่า
มาจัด X-Max ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วอยู่ในนี้รีวิวแล้วสเปคสเปค
โอ้โหมา
แล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับฟรีดาวค่างวดสามพันกว่าแล้วก็อยู่ที่เราเลยแล้วตอนนี้ร้านร้านเราเนี่ย มีโปรโมชั่นให้
อ่าโปรโมชั่นเด็ด
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนเราไปเซ็นเอกสารให้หน้าถึงหน้าบ้านท่าน
นอกจากไปเซ็นถึงหน้าบ้านแล้วเรายังไม่พอพี่
อ่า
เราจัดส่งให้ฟรีครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย
อยู่ที่จังหวัดไหนจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถทำได้หมด
อ่า
ใครที่ซื้อเงินสดก็ทำเรื่องจองหนึ่งหมื่นบาทแล้วเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายรอรอจ่ายอยู่ที่หน้าบ้านเลย
หนึ่งหมื่น ได้เลย
เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเลย
นี่
บริการให้ถึงที่ฟรีด้วยนะ
ใครอยากได้ก็ต้องรีบนะ
อ่าส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์ก็ผู้หญิงผู้ชายซื้อได้หมดไม่เกี่ยง
มาเลย มาเลย
ชาวต่างชงชาวต่างชาติเมียน้อยเมียหลวงซื้อได้หมด
สบาย
อ่า
อย่างนี้
แล้วก็ฝากไว้ด้วย
อย่างที่บอกใครเงินเดือนหมื่นสองอายุงานหกเดือนขึ้นไปจัดไฟแนนซ์มาเลย
อ่า
ดันให้ผ่านหมดอ่ะ
ช่วยทุกคันดันทุกเคส
อ่า
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ